วัว น้องวัว นอนทั้งวันเลยเหรอลูก เอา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  คัน เอาเอาคัน เอาเอา เอาทั้งวันเลยเหรอลูก อันนี้มันอากาศมันดีเนาะ เมื่อเช้าฝนตกใช่ไหมคะ นอนเย็นสบายเลย ฮะ เมื่อเช้าฝนตกเนาะ น้องวัวก็เลยได้ออกมานอนเล่นหน้าบ้านหน่อย ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ ใช่ไหม ทุกวันร้อนแดดเปรี้ยงเลยใช่ไหมลูก ทุกวันร้อนแดดเปรี้ยงเลยแม่ ต้องหลบอยู่แต่ในบ้าน วันนี้ได้ออกมาหน่อยนะแม่นะ ใช่ไหมลูก หืม ดูพุงหน่อยดิ ว้า ขนเริ่มขึ้นแล้วเนาะ ใช่ไหมลูก ดูพุงดูพุง ทำอะไรก็ได้นี่เจ้าวัวนี่ จับยกแข้งยกขาได้หมดแหละนะ เป็นแมวเรียบร้อยใช่ไหมลูก เป็นแมวเรียบร้อย ยอมแม่ทุกอย่าง แม่ทำอะไรก็ทำได้หมด เห็นไหม จับพุงก็ได้ใช่ไหม จับพลิกไปพลิกมาได้หมดนะ ยอมแม่หมดใช่ไหม หืม หืม อืม อ๋อ เนี่ยวัวชอบมานอนใต้ต้นไม้ ต้นไม้หน้าบ้าน เขาก็จะนอนหลบ ข้างใต้ ต้นไม้นะ ใช่ไหม ใช่ไหมวัว หืม โอ้ เสริมสวย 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 นี่ตอนไป ตอนไป ผ่าตัดมดลูกอักเสบมานะ น้ำหนัก สองจุดห้า หมอตกใจเลย หมอบอกทำไมผอมขนาดนี้ ผอมมากตรงนี้นี่คือแบบ จับตรงนี้นี่คือมีแต่กระดูกนะ กินอะไรไม่ได้ อุ๊ย เสียงอะไรลูก เสียงอะไร เสียงเครื่องบิน เสียงรถด้วย กลัว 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 ผอมแห้งเลย ทีนี้พอตัดมดลูกออกแล้ว ก็เลยกินเก่งใช่ไหมคะ กินเก่งไหมคะ กินเก่งขึ้นมาหน่อยนะ ก็เลยน้ำหนักขึ้นมา ตอนนี้เป็นเท่าไหร่ละ สามโลยัง ยังไม่ชั่งนะเมื่อเช้า แต่กินอาหารเปียกหมดไปซองนึงแล้วเนาะ กินเก่งขึ้นใช่ไหมลูก โอ้ย น้องกินเก่งขึ้น นะ